For from Australia don't you
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย shoot
โอ้โห
one two three let's go โอเค
เออ
Not shoot not ปี
Safe, safe.
โอ
เตอร์
อ๋อ no
้ออกสี่ห้า
Yeah, yeah.
หนึ่ง
ยัง ไปนับทำไม
ยังไม่โดนกระป๋องจะเป็นนับได้ยังไง
เอ้า ไม่ไม่โดนวะ
กลัวแล้ว
หวัดดีครับวันนี้อยู่กับผม MY PELAY นะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมาแข่งยิงปืนกับฝรั่งนะครับ ไม่ใช่ปืนนะครับ เขาคือ บีบีกันทุกคนไม่ใช่ปืนจริงนะครับ ยิงไม่ตายนะครับ แต่ก็คือเราจะอ่ายิงแข่งกันว่าใครจะโดนเป้าเยอะกว่ากันนะครับนะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ เป้าของเรานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซูมให้ดูนั่น
นู่นนะครับ เป้าของเรานะครับ
ชเวฟค่ะชเวฟมะนาว
ใครจะยิงแม่นกว่ากันนะครับ
เจ้าของปืนเจ้าของปืน
พ่อ
Mister For from Australia don't you
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย shoot
โอ้โห
one two three let's go
อย่าไปยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปยิงบอสในปีเตอร์นะ
โอเค
เออ
Not shoot บอสปี
Safe, safe.
โอ
เตอร์
อ๋อ no
้
อ้าว
Oh, yeah.
no only one
no no
ได้
no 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 อ่า
ทำได้ โอเค second second
only one time
six
นี่
Why
อ่า
Ah.
โอเค พี่เล็กทีนี้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พี่เล็กนะครับ
ไอ้ไอ้ forget ไป
Only one time. Why why six times?
ไม่ แม่นเลยนะ
นิ่งนะนั่น
อ่าโอเค
ทำไมต้องหกครั้งอ่ะ
หก
Verlang van listen, hè?
คนคนละหกหกครั้ง
อ๋อโอเค six shot.
ไม่คือ ได้ได้
ใช่
How you feel?
หมดเลย
Six shots.
คนละหก ครั้ง นี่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 
Six shot,
เอาใส่หัว
Six
six shot.
โอเค
shots van, van whisky?
เขียวมา เขียวหนึ่งเขียวสองยิ้ม
ใส่ใส่ใส่ข้างบน
ครับผมเดี๋ยวผมหนึ่ง
อ่า you nothing เลยนะพ่อ I I
เอาใครคนที่สอง
me
พี่เล็ก
โอ
second
คนที่สอง
เค
เฮ้
ก็
มามา
last time I number one ปุ้มปุ้ม
มามาลำยอง
มามา
สอง
อ่าตามลำลำลำยองลำยองแล้ว
เซ็กซี่ลำยอง
สาม
ตามเมมารีขี้เมาค่ะเดี๋ยวจะยิงให้
สี่
เซ็กซี่
ดู
ใส่เต็ม
ลำ
ค่ะ
นั่นเลย
หกลูกนะ
ถูกไม่ใช่เมรีค่ะ
อ่า
โอเค คนละหก
ห้า
you put you put gas อะไรดี
หก
หก
นะพ่อ
อืม
มันต้องใส่
อ่า
โอเค
ยิงกี่ลูกยิงยิง
แค่หกเองเหรอ
Gun oil
ยิงยิงกี่ลูก
แก๊สเหรอพอ
ว้าว
ไม่พูดแล้วพูดแล้ว
พอ คนละ
I think
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
I think you should go stand there. We need here.
คนละหก ลูก
ลืมแล้ววัน นั้น
Ja, ja,
ฮัด
ยัด
ja, ja. I do this.
หกลูกเอ้ย
ออก
Oh, ja, ja.
โอเค ไปเลยตูด ตูดโยน
your ass เหรอ
Op donder, op
ว้าย
ได้แล้วเหรอ
donder.
มันต้องดึงก่อนใช่ไหมดึงดึงตรงไหนตรงนี้เหรอ
คัก
ไม่
ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้เลยหรือเปล่า
พอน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 ไป
พอ
พอ
ดูอีก
พอแว่แว่แว่
เอาพี่เล็กมา
can shoot now or not?
ชุดนาว
De twijfel,
เอา
อ๋อยิงเลย
twijfel.
เดี๋ยวลอง
แล้วไปเอาไป
เอาพี่เล็ก
ก่อนนะ
ใกล้ๆ อย่าลองดิหก
หนึ่งสอง
โอ้โหเซ็กซี่นะคะ
ไหนไม่ออกลูกไม่ออก
ออก
ออก
ออกเหรอ
เออ
ไม่ออก
เอา
ไม่ออก
ยังไม่ออก
ยังห้าว
no no ออกออกแล้วลองลองลองยิงอีก
ไม่เมื่อกี้ไม่ออก
โอ้โหออกมาแล้ว
Ja.
มันออกแล้วกูก็กลัวแต่กู
ลองลองยิงอีกรอบ
ไม่เดี๋ยวก็หมดพอดีอ่ะ
กลัวกลับมาหากูนี่แหละ
อ๋อออก
นั่นออกสี่ห้า
Ja, ja.
พอหก
โดนนัดหนึ่ง
ไม่ทำไม ไม่ทำไมมีแค่สามอ่ะ
นัดหนึ่ง
Wait, wait,
ไปเล่ต้องใส่เยอะกว่านี้
ไม่หก
อ่าใส่เยอะกว่า
มาเละ
Super.
ใช่
นี้โอเค
มาเละไปเละ
ต้องใส่เต็มเลย
มาใส่
เอา
ใส่เต็มมันจะได้เป็นสิบ
มา
โอเค
โดนทีเดียว
ไม่ใช่เราก็ต้องยิงหกลูกไงเราจะรู้
ไม่ใช่ หมายถึงว่าใส่เต็มยิงแค่หมดนะหมด
ครับครับ
ยูยูยูพุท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 
หมดหมดซอง
อ้าวแล้วเราจะ
โอเค
โอเค
อะไร
I I I
ไปเล่พูดพูดให้
ยังไง
I have only one นะ
ให้ พูดเออไปเล่ไปเล่พูดพูดให้มัม
I hit one
อ่า
เอาใส่เต็มเลย
เอาให้พี่เล็กยิงอีกรอบนึงแก้ตัว
ต้องใส่เต็ม ต้องใส่เต็มต้องใส่เต็ม
อ้าว แล้วพอล่ะ
พอก็ใส่เต็ม
พอก็ใส่เต็ม
อ๋อพอ you put full yeah
ใช่
อ๋อโอเค
ทุกคนต้อง full เมื่อกี้มันไม่ full เมื่อกี้ได้สี่ห้านัดเอง
โอเคโอเคโอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย don't shoot your arm don't shoot your
ยอหำ
don't shoot your ball
ต้องใส่เต็มเลย เต็มพิกัด เออ
ครับผม
นั่นแหละ
แป๊บนึงนะ
เต็มทุกคนเพราะเราไม่นับลูก
โอเค เราจะใส่เต็มฝักนะครับ
มาพร
เปลี่ยนอ่า
เอาเอาใหม่
ฮึ
ขอ ขอ one more
Boom, yeah, boom.
ตกใจเลย
because not full yet.
ฮึ
กูไม่อยากเสียโฉมกูตอนตอนกูจะแก่แล้ว
ไม่เสียโสมก็ยิงไปต้นไม้
เขียวเอ้ยมันไม่เหลือให้มึงเสียแล้ว
โอเค one more because not full yet.
I just saw
พวกเขียวกับกลัวเหมือนกันแหละพวกเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อกำลังอันนี้แป๊บนึงเด้อ
โอเคฟูนาว โอเค
ยิงอันนี้
อ้าวยิงเดี๋ยวเมรีจะยิงให้ดูค่ะทำ
เอาพอ
เออ
ยิงไม่แม่นไม่ใช่เม รีค่ะ
Some sometimes you have to go like this to get it in.
อ๋อโอ
เออ
เออ
เค
your gun you must you must you
sorry man
อ้าวพี่เล็กไปไหม
In now?
no
เมื่อกี้ได้สามนัดเอง
เซ็กซี่ลำยอง
ลำยองดูลำยองดูลำยองเก่งนะ
โอเค อ่า โอเค
โอเค one more
ลำยอง ดูดู
เซ็กซี่ลำยองโอ้โหดูท่าท่าสวยค่ะ
อ่าเอาอีกเอาอีก โอ
หนึ่ง
Oh, good, good.
้
สองแมงหนึ่งหนึ่ง
สองสาม สี่ห้า
สอง
โดนสามสี่แล้ว
สาม
สามเพิ่งโดนสี่
สี่ ห้า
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 หก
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 เจ็ดแปด
เจ็ด
หกหก
หมด
หกหกหมด
โดนหกเว้
เออ
ย
โดนเท่าไหร่ โดนห้า
six
หกหกหก
ลูก หกลูก
มาไปเล่
หกลูก
อุ้ย
อันนี้แม่
เอ้ย
ตกใจเหมือนฮาเอ้
เอ้ ย
ย
ระวังนะอบต
อันนี้แม่เอง
อบตโอ้หัวตาย
I have six อ่า good แชมเปี้ยน
อ้าว sometime
บอกจะไปยิงเล่นเอาอะไรรู้ป่ะ เอาเบียร์
อืม
wait
Man can stand there
yeah
good.
no come
อายุมันกลัวไอ้นี่ขี้กลัว
อ๋อโอเค
No, it's for fun, good.
มานี่มึงใส่แม่
กระป๋อง อบ
you you
เลย
เลย
scare เหรอ
No, I, I do it in the army.
ใส่เต็ม
I
เขาจะ
เลยใส่ full แล้ว
still army.
ทำเขาไป army
ก็ใส่เต็ม
I should be.
อีเขียวเอ้ยผัวมึงไปทหารอีปอบอีแล้วอีเมลี่
โอ้ยผัวบ่ได้ผัวกลัว
เขาไปทหารเขาจะไปกลัวทำไมขนาดเนตไอ
ไปทหารที่ไหนล่ะผัวเป็นทหารผัวตำรวจเป็นทหารกลัวทำไม
ไม่ใช่เนี่ยนางเคยไปทหารเขาก็เคยยิง
อาพรไว้ก็
ขนาดฉันเข้าค่ายรอดอฉันยังได้ยิงเอ็ม
เฮ้ยไอ้ที่คำเหรอ come back ไอ้พ่อจะหนีไป
สิบหก เลย
ผมผมคิดว่าผมน่าจะ
ไหน เจ็ดลูก
ยิงยิงโดนกว่าเพื่อนนะเ
โอเ
กูว่ากูยิงไม่โดน
ออ
ไปเล่เติมไป
ค
ไม่ไปแรกกูว่ายิงไม่ถูกละ
เล่ทีหลัง
ไม่เป็นไรไปเลยยิงเลยไปเลยยิงเลย
กูอะ
เอา
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เมลีก่อน
ให้เมลี่ก่อน
อ๋อเติมงั้นเติมให้ full แล้วก็เติมแก๊ส
อีเขียวเดี๋ยวมืออื่นไปฉีด
แกแกแก
ไหนละแก้วไม่
วัคซีนขัน
เอา
เป็นไร I shoot your gun
เลียหมด
ลอง
it finish.
เออ
เอา
เออ
เอา
ไป
your gun โอเค
Oh, dangerous.
ไปยืนยืนอยู่เส้นขาว
เอาเลย ยืนดีๆยืนดีๆ
เส้นขาว
ยืน ได้เส้นขาวไม่เป็นไร
เส้นขาว
มันอยากอยู่ไกลเพราะมัน
เส้นไหน
นั่นน่ะ
เส้นไปทาง
อ่าอ่าได้แล้วเออ
นั่นแหละ
สายยางนี่แหละ
เข้าใจ
เออ
เส้น
ห้ามเกิน
อ่า
ไหนเส้นไหนเส้นไหน
ห้ามเกินสาย
นั่นแหละ
อ่า
ยาง
เตรียม
ปัง
ไอไอโดนหก
Oh no.
ว้
ไอโดนหกที
Lower, lower,
า
หมาย
lower.
ไม่โดน
กูยิงแม่งคนตายก็ยิงแม่แม่งแม่งยิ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 งมันมี
ไอโดนหกที ไอพอไม่โดนสักทีเยเมรี
เร็ว
Ah.
อ๋อ
สักที
อ๋อไม่โดนอ๋อไม่โดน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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดน
เลย
ค่ะ
ไม่โดน
กระเด็น
เอ้
โอ้
อ๋อโดน
ย
ยหนึ่ง
หนึ่งสอง
ทีสองที
สอง
สาม
โอเคสองที
สองพี่เฮ้ยเฮ้ยระวัง
สอง
Where you go?
อย่าหันมาทางคนอื่น
ไป
เออเออมันกระเด็นใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
สองทีแล้วแกโดนสองทีอ่ะตอนนี้แต้ม
เอาเลย
หมดแล้ว
ชั้นหก
หมดแล้วอ่า
หมดแล้ว กูได้กันสองที
อ่าแกสองชั้นหกคนนิดนึงก่อนเออ
อืม Now number one is เจลำยองคนสวย
ลำยอง number one all the time
number one now เปเล่ไม่ได้สักลูกใช่ไหม เปเล่ได้กี่
ไม่ได้ไม่
ไปได้ยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้
ไม่ได้ได้
ยิง
ยิงอ่ะ
ทูเอง
ให้ยูน
ยุน
ไม่ได้
ก่อน
ไม่ลืมแบบไม่ได้
เมลีได้ตั้งสองโอ้ใครโทรมา
ไม่ได้ได้สองค่ะเพราะไม่
ไอโทรมาไม่ต้อง
เอ้ย move your ass
อายุนยูชุด
โอ้ยจะมันหยานฝรั่งหาม
อ๋อ ไอไอไทยมันทำ
Sure?
โอเค
อ่า
โอเค
ready
โอเค
Yeah, yeah.
โอเค เอ๊
You know,
โอ้โหดูท่า
เข้าเข้า one two three
one two three โอ้ย
no,
ยิงเลย
No, no, do.
โอ้ย
no, เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
No, no, no.
ขาม
No มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาม
ครับแฮป
you see,
You not good.
I not not good.
อ้าว
Calm down calm down นิดหน่อย
ไม่ออกเหรอ
ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ย
Sure? You know the
ดู
แล้วนี่ขัน
Let's see.
ดิ้นอยู่เลย
ลำอีกแล้ว
No, no, no. I don't know.
เอาออกแล้วก็เข้าใหม่
I know.
โยก
หมดเอาแล้วครับฝรั่งลาวครับ เดี๋ยว
No, I know.
ก็ได้อีกแล้ว
ขึ้นมาใหม่
ปืนอะไรแพงอะแบบ
What happened?
วันนั้นไม่มีปัญหาเลย
Oh,
เออเออลองลอง
นั่นไงโอ้
เออ
แต่ว่าแรงแรงไม่มีใส่แก๊สอีกใส่ให้เต็ม
แต่แต่
ไม่ใช่มันไม่มีแก๊ส
ใส่จนมันพุ่งออกกลับ มันจะพุ่งกลับที่เดิม แล้วคือเต็ม
Crazy, yeah? Um, every time you yeah, push, push, yeah, yeah, yeah.
อ๋อ
เออพุ่งกลับที่เดิมคือเต็ม
อ่ะ
No, I don't know.
อ้าว
ดึงสลักไว้
สลักโยกสลักข้างบน
ดึงสลักให้มันก่อน
เออ ได้แล้ว เออ
One
เงิน
เอ้ย one
โธ่
two
no one เอง
ยัง นับแต้มดิ
Are you do this?
นับแต้ม
อ่า
โยกโยกอีกรอบหนึ่งโยกข้างบนอีก
ที่ได้
เหลือแค่เต็งนะมึงไงโยน
Oh,
No.
อ่า
ไม่โดนเออเอาอย่างนี้
ทำไมมันแลเบาจัง
เออเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อแก๊สแก๊สมันเบาแน่นอน
แก๊สไม่เต็มเราไปเล่นไม่ใส่แก๊สเต็ม
เออ
also.
แก๊สมันไม่นั่น
นี่ใส่ให้เต็มจนมันพุ่งกลับที่เดิม
มันก็ กลัวแต่แก๊ส
no no gas no gas
ระเบิดเวทเวท
ไม่ระเบิด
อ่า
Wait wait for put gas
โยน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  This one not not so good.
ยุนได้แค่อันเดียว ไม่เป็นไรอันนี้
อ่า
Have gas.
ก็ได้
no gas yeah.
Get finish, yeah? Yeah, yeah.
แก๊สมันสองยิงสองรอบต้องใส่เต็ม
You not, you not right, no. <laughs> I know, I, I do not.
ใส่สองลูก
เอาใส่นั่นเลยหาเลย ย่านคือคัก เขา we we still not put the bullet
แนว
ถ้าได้ใส่ลูกมันก็แลนเหรอฝรั่ง
เอาเนี่ย
อย่าไม่ได้จ้า
Yeah,
เออ
yeah, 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 yeah,
อย่านะจ้า
เอาอีก
yeah. Yeah,
number one number two
โอ้ยลมพัดปานนี้มันชิ ยิงถึกบ่
From from from
เชือก
โอ้เขาถูมาแล้วหกนัด
oh six oh six.
หกนัดละ เมลีได้สองนัดเก่ง
ยิง ยิงเก้าถูกหกอ่ะ
โอ้ยแล้วมันเยี่ยมถึงหนากันเนี่ย
ไม่เก้าเต็ม เต็ม
ตอนนี้คุณแม่ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับ
winner the winner
คุณแม่อันดับหนึ่งตลอดคุณยิงคนเดียว
the winner
บด
กดรัวๆเลย
อ่า
Oh, oh.
ยังไม่โดนสองเอา
โอ้บถือ
รัวๆเลย ให้โดนกระป๋องเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
เออเอายิงเลยหนึ่งแล้ว
Yeah! Oh.
ไม่โดน
ไม่เป็นไรยิงไปเลยรัว
หนึ่งแล้ว
Look auf Eis, ey, look auf Eis.
ไม่โดน
ไม่โดนเลย ไม่เป็นไรใจเย็น
สอง
สอง
ๆสอง
ไม่ได้เล็งเลย
บด
แดดออก
ไม่ไม่ไม่โดน
เฮ้สองเท่ากับเมลี
สองที เท่าเม
เอ๊ะ
รี เท่าเมรี
สนุกดี
เกิน
ไอได้หก
Kubi.
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
เอ้ยเก้านัดไปเลยเอาเก้าเลย
เอา
เก้านัด
หนึ่ง
ยัง
ยัง ไปนับทำไม
ยังไม่โดนกระป๋องจะเป็นนัดได้ยังไง
เอา ไม่ไม่โดนวะ
กูว่าแล้ว
Yeah, why you not good?
มันโม่หลาย
You not good.
ไปเลย
ไม่โดนเลยเป๊ะเลยวัดแอปเปิ้ลเป๊ะเลย
เว้ย ว้าย เอ้ย มันมาถูก
เป๊ะเลย
มันมาถูก
โอ้
ไม่
my
มันมาถูกขา
ถูกเลยสัก
god
ไม่ใช่มันกระเด็นมาถูกขาที่ตา
ลูก
Eis, ja, eis.
โอ้มันตั้งใจยิงเหรอ้ที่ตา
โอ my god
เดอะบอล
No.
หรือว่ามึงเนี่ย
อ่าตาต่อไปไอ้อ้วนอ่า
โอ้ยเศร้าเลยมึงบ่ได้
ไอ้อ้วนแล้ว the last game
โอ้แสดงว่าคน อ่า ยิงแม่นนี่มัน
อ้วนจะทำลายสถิติเหรอไอ้อ้วนบอกว่าจะมากกว่า
มันจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ไอ้อ้วนบอกจะมากกว่าเอ้ยมือเดียวดูดบุหรี่ด้วย
เปเล่
พวกเขากลัวกันแต่พวกเราไม่กลัวกันเหรอชอบแบบ
อีเขียว อีเขียวมึงมา มึงได้สองอีเขียว
รอบ พวกเราชอบโหด
อ้าวได้แล้วได้ได้
อ่าได้แล้วมา
มาเลยไปเลยพวกเราโหด
ไปไอ้ผู้ใหญ่บ้าน
เอาเลย
อย่าพึ่ง
โหดแน่แน่
ผู้ใหญ่บ้านจะ
อย่าเพิ่งไป
แบงค์
ยิงใคร
พวกเราชอบเจ็บเจ็บ
กวน
ผู้ใหญ่บ้านจะยิงใคร
เดี๋ยวกูจะยิงดากมึงเถอะเบิ้ง
อยู่ข้างหลังเส้นขาว เฮ้ยอยู่ข้างหลังเส้นขาวน่ะ
มึงยิงให้ถูกนะไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ยิงให้ถูกนะไอ้แบงค์
เออ
เออมันไม่มาแถวนี้หรอก
อุ้ยเมื่อกี้
ไอ้แบงค์
Why?
เมื่อกี้มันเดินกลับอยู่ นะ
one two three five จะไม่ถูกเลยแบงค์มึงไม่ถูกสักลูกเลยไม่
ถูกขาน้องอยู่นะ จริง
ไปทางไหนวะเนี่ย
ถูกไม่ถูก
ผู้ใหญ่บ้านไหนว่าจะจับ
มันจะทำร้ายสถิติเราได้ยังไงสามลูกไม่โดนสักลูกสี่ละ
โอ้
ไม่
ไม่
อ๋อไป
โดน
โดนเลย
ไหนไม่ได้
ห้า
เลย
ไม่โดน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไว้
แบงค์แบงค์แบงค์
ไม่ได้เอาให้หมด
ยกขึ้นมาก่อน
ไม่ถูกไอ้แบงค์มึงอ่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่โดนสักลูก
บอกแล้วไม่ถูกหรอก
อ่าโดนลูกเลย
โอ้ยได้หนึ่ง โอ้โห
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งเอ้ย
มัน
The winner
มันว่าไงมันบอกว่ามันจะล้มสถิติฉันฉันได้
เป็นไง
อืม
หกโอเค
เหลืออาทิตา last
อาทิตา the last โอ่เค
ยี คงจะไม่ถูกเหมือนกัน
อ่ะอันนี้ตา
นี่ก็คือเป็นรอบของน้าอาทิตตา
นาทิตา
มาปืน
นะครับ
คือเย็นแถวโอ้ยโคตรหนักเลย
กูมามาปืนกูกูจะกลัวเดี๋ยว
มันเย็นอยู่
โอ้ยโคตรหนัก เออ
อ้าว
โอ้ยไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
ไม่ออก
ออก
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกเหรอ
บ่ออก it's not out มันไม่ออก
อ๋อ เวทเวทอ่ะ ถือไว้
ไปเล่มึงยิงให้ถูกสิลูก
ไม่ มันไม่ออก
อ๋อ มันคาอยู่ตรงนี้
น่ะ มันไม่ออก เอา
โอเค ทีนี้ออกแน่นอน
มา
ใช่ โอเค
โอเคมา
อืม
จะเสียไปลูก
พี่ตามเนี่ยเสียชื่อนะเสียพี่ตา
บ้าเหรอกูก็ไม่ได้แม่นตลอดนะเว้ย
เอาเลย
เออเดี๋ยวดิ one two three four five
โห
เอออ๋อ
โอ้
one two three four five six
ช้า
หมดแล้ว
seven eight nine ten
ผิดอีกแล้ว
ทำไม
ไม่โดน
อะไรงั้น
ลูกหมด
โดน เฮ้ย
ทำไมได้สาม
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็คือคนแชมเปี้ยนของเราก็คือ พี่เล็กคนสวยทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็
ยิงเก้าดอกได้หกดอกแปะนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายกระทืบไลค์ด้วยนะ บุ้มบุ้ม